สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับนะ เอฟ ซี ครับ อี พี นี้สิครับ มีนะครับนะ อีบานะครับ ออกมาดิ้นแล้วครับ <laughs> ทองยังอยู่นะนะแจ๊ะ
เวลาที่ขึ้นไลฟ์แล้วไปพาดพิงถึงสัตว์ตัวนี้เนี่ยนะคะ คนที่เดือดร้อนไม่ใช่มันแต่กลายเป็นแม่มันค่ะ อีแอนแดนไกลหำเมื่อคืนนี้กระเป๋าฉีกอีกแล้ว
อีแอนแดนไกลกระเป๋าฉีกอีกแล้วมันหนักหัวพ่อมึงเหรอทำไมแม่แอนกูซื้อให้ใครซื้อให้คนนู้นให้นี้มันหนักหัวพ่อมึงเหรอจริงว่าอิจฉาสิฮะอิจฉาแม่แอนแดนไกลเหรอคะเข้าใจคะอิจฉาแม่แอนแดนไกลเหรอคะกูรอจังหวะนี้มานานแล้ว
ถึงต้องซื้อกระเป๋าไว้เยอะๆตุนไว้เยอะๆเพราะว่ากระเป๋าฉีกบ่อยมาก พอลูกเดือดปุ๊บกูเดือดแล้วเว้ยกูเดือดแล้วเว้ยกูต้องเอาของมาขายกูขายประชดแม่งเลยกูเนี่ยอุ้ยเอามาเลยตกใบเนี้ยหลายหมื่นมากเลยนะนะขายสี่ร้อยขายห้าร้อยแต่เมื่อวานเนี่ยค่อนข้างจะมีราคาแพงเก้าร้อยเก้าสิบใบเนี้ยกูซื้อมาเป็นหมื่นนะเก้าร้อยเก้าสิบเอามาเลยบางมีเสียงบังคับเมียด้วยนะมึงเอามาเลยเอามาเลยต้องเอามาเอาไปเอาอันนั้นมาไปเอาอุสารพัดนะคะ ปรากฏว่าเอามาชูแล้วไม่มีใครซื้อกลายเป็นอีแอนต้องซื้อเหมาซื้ออยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นสาวิตรีอยาก
ที่ไหน <coughs> นะ <coughs> มึงดูกูนี่ยานนะครับ นี่นะแม่แอนก็ซื้อของให้ลูกน้องเขานะเห็นไหมครับหลุยนะครับนะแม่แอนก็ซื้อของให้ลูกน้องเขานี่อีเวนเห็นไหมครับ นี่แม่แอนก็ซื้อของให้ลูกน้องเขานะครับ นี่ เห็นไหมคะอีดอกทองนะเห็นไหมคะลูกน้องที่ร้านอาหารค่ะนะคะอีเวนแม่แอนกูซื้อของให้นะครับเป็นไรคะแม่แอนกูมีเงินทำไมเกี่ยวอะไรกับมึงนะคะอีดอกกูถามไปสิแม่แอนจะซื้อของให้กูเป็นไรคะอันนี้นะคะกระเป๋ามือหนึ่งนะคะใบหนึ่งสามสี่หมื่นนะคะซื้อให้ลูกน้องค่ะเป็นไงคะเออหลุยนะคะซื้อหลุยให้ลูกน้องค่ะนี่ค่ะแม่แอนส่งมาให้ดูนะคะนี่นี่นะคะนี่นะคะแม่แอนส่งมาให้ดูนะคะนี่เปิดแชทหลุดแม่แอนนะคะ <laughs> อียานี่มึงเป็นอะไรนี่เขาซื้อของให้ลูกน้องเขานะที่ร้านอาหารเนี่ยมึงดูดิซื้อแต่ละใบที่เวนดูนี่ลูกน้องเขาได้หลุยนะคะเออลูกน้องเขาใช้หลุยนะคะไฮโซไหมคะอีแยอียานขาดูดิคะลูกน้องเขาใช้นะครับนะดูกระเป๋าแต่ละใบนะคะแม่แอนแดงไกลนะคะนะคะแกซื้อของให้ลูกน้องเขาใบหนึ่งสองสามหมื่นนะคะสี่หมื่นนะคะมึงมีปัญญาไหมคะฮะมึงมีปัญญาไหมคะที่แม่แอนมาซื้อของกูนี่เศษเงินเข้าใจไหมคะคนเราถ้ามีร้านอาหารร้านอาหารอยู่ต่างประเทศ เอฟ ซี คิดว่ารวยไหมคะรวยไหมคะ รวยไหมคะ ฮะ มึงไม่ได้ขี้ตีนแม่แอนแดนไกลเลย นี่ กูอยากเป็นกูอิจฉาลูกน้องแม่แอนมากเลยแม่แม่ ผมอยากไปสมัครงานเป็นร้าน นะ เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารแม่แอนนะแม่แม่ นะอยากไปเป็นเด็กเสิร์ฟ นะ เด็กเสิร์ฟแม่งได้ใช้กระเป๋าโค้ท ส่วนอีอีดำกับอีบันได้ใช้กระเป๋าหมักโคน <laughs> นิทานนะนิทานนะ อ่ะเป็นไงล่ะ ลูกน้องแม่แอนแดนไกลใช้หลุย ไฮโซไหมคะ ใครๆก็อยากไปสมัครงานกับแม่แอนแดนไกลนะคะ <laughs> นะ อันนี้แม่แอนส่งมาให้ดูนะคะ เออ อันนี้แม่แอนส่งมาให้ดูนะคะเนี่ยแกซื้อให้ลูกน้องแกนะคะ หลุยนะคะ โอ้โหใบหนึ่งนะสิครับ อืมเดี๋ยวลองลองเปิดคลิปเสียงแม่แอนที่เปิดได้ไหมวะแม่แอนพูดว่าไงวะ
ดูกระเป๋าที่แม่ใช้ดินาทีเอ้ย
อืม
ขาดแล้วขาดอีกเนี่ย ไม่มีปัญญาซื้อ ใบนี้ หลานของไอ้เจนเขาอยากได้ เขาวันเกิดก็เลยซื้อให้เขา
อืม
ไม่เท่าไหร่ใบนี้รู้สึกว่าสองร้อยต้นๆหรือไงเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วแม่
สองร้อยฟังฟังละสี่สิบก็เกือบหมื่น โอ้ยเกือบหมื่นซื้อให้ลูกน้อง ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยตายแล้วแม่แอน อียานอิจฉาแม่แอนค่ะ เอฟ ซี ค่ะอียานอิจฉามิอิจฉาแม่แอนนะคะ <laughs> นะทำไมล่ะคะ ของกูยังอยู่ทำไมทองกูก็ยังอยู่ทำไมของกูของบ้านกูกูจะขายเท่าไหร่ก็ได้ยาอียานดิ้น ตื่นมางับคอนเทนต์นี้เลยนะคะ ทองยังอยู่นะจ๊ะ <laughs> เลิกได้เลิกซะยานมึงเชื่อกูเหอะ มึงเชื่อกูเหอะนิสัยที่แบบ คือ ไม่ได้อวดรวยนะ มึงไม่ได้ขี้ตีนแม่แอนหรอกบอกให้ นะครับ ไม่ต้องแม่แอนต้องไม่ต้องมานั่งทำ YouTube เหมือนมึงนั่งด่าคนนู้นนั่งด่าคนนี้ เข้าใจปะยังมึงยังแดกไวน์ขวดห้าเหรียญ นะครับ เขามันไฮโซมึงน่ะมันอะไรอีตกอับ อยากจะได้ผัวฝรั่งคิดว่าตกฝั่งข้าวสารอีเหี้ย ผัวฝรั่งแม่งก็ยาจกเหมือนกันสุดท้ายแม่งนะครับ อยู่บ้านรัฐนะคะ อยู่บ้านหลวงเหรอ นี่เจ๊แอนค่ะเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะจาก ลองคิดดูว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยใครไปเป็นเจ้าของร้านอาหารนี่ต้องต้องไฮโซแค่ไหนคะ สามีนะครับสามีทำงานการไฟฟ้าเกษียณแล้วแต่ก็ยังมีเงินบำเหน็จบำนาญนะคะ ลองคิดดูว่าทำงานเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะวิศวะการไฟฟ้าเนี่ยลองคิดดูว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะลองคิดดูว่าเงินหนึ่งเดือนเดือนเดือนได้กี่แสนคะ แล้วแล้วบำเหน็จ เกษียณออกมาได้เงินเท่าไหร่ลองคิดดูนะ ป้ายาน เขาไม่ได้มาอยู่บ้านหลวงบ้านรัฐเหมือนป้ายานนะแม่เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะแล้วก็สามีเป็นวิศวะเกี่ยวกับการไฟฟ้านะคะ อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่าครองชีพมันสูงนะคะคนอย่างป้าบานคงไม่มีปัญญาไปอยู่หรอกค่ะก็คงจะได้กินขนมปังเน่าๆนะคะขนมปังเศษเดนขนมปังขนมปังเกรดต่ำเนี่ยนะคะ กับนมตามะลินะคะ นะป้า นะเพราะฉะนั้นป้าอย่าไปเปรียบเทียบแม่แอนเลยแม่แอนกระเป๋าฉีกนี่มันเศษเงินเขา มึงเข้าใจป่ะ เออนี่มันเศษเงินแม่แอนเขากูบอกไว้ให้ลูกน้องแม่งใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ลูกน้องใช้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ลูก เอฟ ซี ลองคิดดูดิว่าไฮโซไม่ไฮโซคะ ลองคิดดูนะพิจารณากันดูนะไฮโซหรือไม่ไฮโซ ลองคิดกันดู นะลองคิดพิจารณากันดู ว่าไฮโซหรือไม่ให้ไฮโซ ทุกท่านลองคิดกันเองนะครับเพราะฉะนั้นยาน อย่ามาสะเอะนะคะ แม่กูเขา เขา ไม่รวยหรอกแต่ก็ไม่เดือดร้อนใคร ก็มีพออยู่พอกิน นะครับ อืม ไม่รวยหรอกแต่ซื้อของกูไปไปเดือนที่แล้วเนี่ย เดือนที่แล้วซื้อของแค่บ้านกูบ้านเดียวเนี่ยช่วงที่ ทำบุญ ช่วงที่ไปทำบุญ เมื่อตอนที่ไป อืม ชายแดนน่ะ แล้วก็ช่วงที่ไหนช่วงนั้นเนี่ย เขาก็ ขู่ซื้อของผมหมดไปเป็นแสนนะ เกือบแสนนะแค่ซื้อของเนี่ย <laughs> ทำไมอ่ะ อิจฉาเหรอ อืมอิจฉาหรือดาอิจฉาหรือยาหนีเวนทีบตกเป อีจัด